สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมิวกำลังจะทำหมูกระทะกินนะคะ ฉลองกระทะใหม่นะคะ ที่เราซื้อมาจากไทยเนาะ ตอนนี้ก็หั่นแล้วนะคะ นี่ อันนี้หมู แล้วก็จะมีตับด้วยนะคะ ตับหมูนะคะ มิกะออกไปข้างนอก เพราะว่าเพื่อนมาจากโปรโบพาไปดูบ้าน ไปดูที่ดินนะคะ เขาจะสร้างบ้านเนาะ เพื่อนบ้านที่เคย เจ้าของหมาดอริสนะคะ ที่หมิวเคยพาไปเดินนะคะ คนนั้นแหละ เขาบอกว่าเขาเวลาเขาทำงานเขาก็จะอยู่ที่โปรโบพอวันหยุด4วัน หรือว่า6วันเงี้ยเขาก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่า ภูมิลำเนาเขานะคะเป็นคนแถวๆนี้นะคะ พอไปอยู่ที่นู่นเขาก็ไม่มีเพื่อนเขาก็เลยอยากจะมาอยู่ที่นี่นะคะ มาซื้อบ้านอยู่นี่สร้างอยู่นี่นะคะ แล้วก็เวลาไปทำงานก็ไปอยู่คอนโดที่นู่น4วัน พอวันหยุดเขาก็มาอยู่ที่นี่นะคะ เขาก็เลยพามิกะไปดูที่ที่จะทำบ้านก็คือกู้ธนาคารอย่างเงี้ยเนาะ เป็นหนุ่มโสดนะคะ อาจะมาดูนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง อันนี้ประมาณ30กิโลนะคะ อุ้ย จ่ายไปประมาณ 11,000 บาท แต่เรายังไม่ได้โพสต์ขายนะ เพราะว่าหมิวรอให้ของมาครบก่อนเนาะ อันนี้จะเป็น มะม่วงกวนนะคะ นี่ มะม่วงกวน ยังไม่ได้โพสต์ขาย รอให้ของมาหมดก่อนนะคะ เพราะว่ามันส่งของมาไม่ใช่ว่ารอบเดียวนะ เหมือน 29 โล 30 โลเงี้ยเขาก็ส่งให้เลยเนี่ย เหมือนทยอยมาเนาะ ยังไม่รู้นะคะว่าจะขายเท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอคำนวณ ราคาก่อน มะม่วง กระลันประเหาะละโห ปลาร้า น้ำพริกอะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำพริกเนาะ หมิวนะคะบอกให้เขานะทำสติกเกอร์ใหม่ เพราะว่ารอบที่แล้ว ใส่มาน้ำมันออกนะมันไม่ค่อยสวยนะคะ ก็เลยบอกเขาว่าเนี่ย ให้ทำสติกเกอร์ให้ใหม่นะ สติกเกอร์อันเก่าอ่ะ มันไม่สวยคือน้ำมันออกอะไรเงี้ย ก็เลยเขาก็เลยทำให้ใหม่ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้าแบบกระปุกนะคะ300 กรัม 10 ยูโรขายในฟินนะ ตอนนั้นที่หมิวทำคลิปที่บอกว่าสั่งมา 120 กระปุกเพิ่มนะคะ สั่งมาแค่ 60 นะ บอกผิดบอกเพื่อนๆผิดนะ ก็คือสุก 30 กระปุก ดิบ 30 กระปุกนะคะที่สั่งมาเดี๋ยวจะทยอยโพสต์เพราะว่ารอให้ของมาครบก่อนเนาะ
You would say I gave up way too soon. Mm-mm. So what's gone is gone. Now we
ตอนนี้นะคะเราก็มาจุดไฟแล้วนะคะมิกะเพิ่งออกกำลังกายเสร็จ <laughs> ดู จะได้กินไหมเนี่ย ฉลองกระทะใหม่ <laughs> อันนี้เป็นหมูนะคะที่เราหมักไว้นะคะ แล้วก็มีปลาหมึกกรอบ แล้วก็มีผักอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่เราปั่นเองเผ็ดมาก มีนี่เลย อันนี้เป็นของแก่นจันทร์ มีกา จุดไฟ อันนี้เป็นผัก แล้วก็มีเห็ดหูหนู มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ชีส กินสองคน จะได้กินไหมเนี่ย
Ei kanssa pari meillä tehdä muuta.
นี่ไฟดับแล้วหมิวเตรียมของอะไรเงี้ยเสร็จตั้งแต่ตอนบ่ายนะคะ เอาดับเลย ดู
Mikä?
ไฟอะ อยู่หลังบ้านสองคนกับมิกะสองคนนะคะ น้ำจิ้มแก่นจันทร์เด้ออันนี้ในโคกกินแล้วเด้อ ตับตับตับ จุดไฟก่อนจะได้ Hyvä. Ui. Onko liha liian paksu?
Joku ehkä. Ei se muuta paksu, tähän kestää kauan sitten.
ย่างเนย จิ้มแก่นจันทร์ น้ำจิ้มแก่นจันทร์อร่อยมาก กินคู่กับอะไรก็อร่อย หมูกระทะนะคะ
Tommonen sieni.
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm. So what's gone is gone. Now we both moved on. Oh, that's la la life. That's la la life.
ร้อน ร้อนร้อนร้อน กระเดา บารถสเลงคลัง มูแต่เฮยฝาปลา โอ้ จองเสรกเลย ร้อน หมึกกรอบ นี่
Sometimes I say that I want you.
อ้าวได้แล้ว เมื่อกี้กล้องมีปัญหานะคะ เราสาอัดไปจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันกดบันทึกไม่ได้นะคะ มิวก็จะขอตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอตัวกินก่อนเนาะ หมดแล้วนะคะมิกาเอาเนื้ออีกไหมอะ พลังกระเบียร์ละ
Ei enää.
พอแล้วอิ่มแล้ว เมื่อกี้ที่หมิวนะคะถ่ายคลิปวิดีโอเนาะหมิวคุยเรื่องว่าเราอะฝันเห็นงูนะคะ งูนะคะมาขออยู่ด้วยเป็นงูเล็ก งูแบบสีน้ำตาลดำๆสีน้ำตาลอะไรเงี้ยแล้วหัวใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็มันจะมีแบบหงอนนะคะแล้ววิ่งมาปุ๊บปุ๊บบอกว่าเธอสัญญาแล้วว่าเธอจะให้ฉันมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งเข้ากางเกงแล้วก็ทะลุไปท้องเลยนะคะ แล้วก็ มิวก็เหมือนเดินแบบท้องนะท้องใหญ่อะไรเงี้ยบอก แล้วมิวก็รีบตื่นเลยอะ เลยไปเล่าบอกมิกะบอกว่าเธองมงาย <laughs> อะไรเงี้ยก็เลยโทรไปบอกแม่นะคะแม่ก็เลยตีเลขให้นะคะเป็น ปัวปัวภาษาเขมรเรียกไอ้งูภาษาเขมรเรียกว่าปัวเนาะปัวก็8อะไรเงี้ยนะคะมิวก็เลยไปดูในเน็ต ว่าฝันเห็นงูอะไรเงี้ยเป็นยังไงเลขเด็ดอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยได้12ก็เลยซื้อด้วยกัน812นะคะ มิกาบอกเธอ บอกว่าฝันเห็นงู <laughs> มาขออยู่ด้วย อิ่มแล้ว
Ne viimeinen taas näkee unta käärme vai?
Kuka?
Sinä.
Ei.
Joo.
Miksi?
Ei, mä en puhua jotain.
Ei minä puhu silloin. 2 päivää sitten vai? มิกาบอกเธอฝันอีกแล้วเหรอ วันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์เนี่ยพวกเราจะไป วีโรนะคะจะไปเอสโตเนียเนาะมิกะจะไปดู survey ดูพวกอะไรนะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกอะไรเงี้ยนะคะที่รัสเวียนะ ที่นู่น จะขายส่งถูกนะคะแล้วก็จะไปดูพวกเนื้อพวกอะไรเงี้ยด้วยเนาะ จะไปนอนที่นั่น1 คืนนะคะ เพราะว่าเราอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำนะคะก็เลย หาที่เลาะ กว่าเราจะได้ทำงานก็วันที่16ก็เลยไปเที่ยว อร่อยไหมมิกะ
อร่อย เผ็ดนิดหน่อย
ฮะ เผ็ดนิดหน่อย
น้ำจิ้มเผ็ด
<laughs> ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะบ๊ายบายค่ะ
Bye.